หน่อยก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะมาแนะนำซึ่งโปรโมชั่นเซตนี้นะคะเป็นเซตของ moka pot ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาแนะนำกับทุกคนนะคะ ได้รู้กันเนาะซึ่งโปรโมชั่นเซตนี้นะคะ เป็นเซตของ moka pot ค่ะถ้าเกิดว่ารวมๆแล้วนะคะ อุปกรณ์เขาก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะเวลาที่เราไปซื้อขายแยกหรือว่าไปซื้อแบบเดี่ยวๆนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะส่วนตัวนี้นะคะ หน่อยบอกเลยค่ะว่าคุ้มแล้วก็คุ้มมากๆค่ะ คุ้มในเรื่องของอะไรก็คือเราได้อุปกรณ์ไปครบเลยนะคะ แถมมีการเรียนการสอนให้อีกด้วยค่ะ เมนูที่เราสอนก็จะมีตั้งแต่เมนูร้อนเมนูเย็นนะคะ เป็นเมนูพื้นฐานของกาแฟเลยค่ะ แล้วก็มีชาเขียวชาไทยโกโก้นะคะ ให้ด้วยเนาะก็จะเป็นการ train แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ มากกว่า 30 เมนูนั่นเองนะคะ ซึ่งเซตด้านหลังนะคะ รวมๆแล้วค่ะ ก็จะมีมูลค่ามากกว่า 26,000 บาททีเดียวเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดเซตค่ะ พร้อมการเรียนการสอนนะคะ เหลือ 22,900 บาทนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ ทุกคนนะคะคงอยากจะรู้เนาะว่าในเซตนะคะมีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้จำเป็นแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาแนะนำอุปกรณ์พวกนี้ให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องบดค่ะ เขามีกำลังวัตต์อยู่ที่ 180 วัตต์นะคะ มีเฟืองบดอยู่ที่ 66 มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะสามารถใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้หลากหลายเลยค่ะ ซึ่งกำลังบดของเขาค่ะ เขาสามารถปรับระดับการบดได้ค่ะ ถึง 5 ระดับเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เวลาที่เราบดลงมาแล้วค่ะ เราก็จะมีตัวฐานรองแบบนี้ให้นะคะ เพื่อที่จะมาใช้กับพวกตาชั่งค่ะ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อไม่ให้กาแฟค่ะหกเลอะเทอะด้วยนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทำฟองนม Excel ค่ะอาจจะไม่ได้เห็นอุปกรณ์ด้านในนะคะ ซึ่งตัวทำฟองนม Excel ตัวนี้ค่ะ เวลาที่เรามีเมนูร้อนนะคะ โกโก้ร้อนค่ะ ชาเขียวร้อน ชาไทยร้อนนะคะ ตัวนี้ค่ะก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ หรือว่าเราจะตีฟองนมเย็นก็ได้ค่ะ อยากจะให้เขาทำแบบฟองนมลาเต้นะคะ หรือว่าฟองนมคาปูชิโน่ค่ะ ตัวนี้ก็ทำได้อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะคะในการกดค่ะ หรือว่าเมนูต่างๆค่ะ 4 ตัว 4 เมนูนะคะ ก็ครบครันทีเดียวเลยค่ะ มีเครื่องบดแล้วมีเครื่องทำฟองนมแล้วนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบนะคะ อีก 3 ตัวไปให้เลยค่ะ วัตถุดิบตัวแรกค่ะก็จะเป็นโกโก้นะคะ โกโก้ของ Oriental Coffee นะคะ ที่นำเข้าจากฮอลแลนด์ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่า very yummy มากๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะก็จะมีชาเขียวนะคะ แล้วก็ชาไทยค่ะ ก็จะเป็นของไต้หวันนะคะ จะออกชาเขียวมะลิด้วย แล้วก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อยู่นะคะ ชาไทยก็จะมีความเข้มๆค่ะละมุนละมุนนะคะ ออกแนวชาไต้หวันนิดนึงนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ความละมุนของเขาค่ะ กลิ่นของเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ก็จะมีความหอมละมุนนุ่มลิ้นนะคะ แบบนี้เลยอ่ะทีนี้ค่ะ ตัว moka pot นะคะเลยก็จะให้เป็นของตัว Bialetti ค่ะ Bialetti ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นของแท้นะคะ ให้ไป 2 หม้อนะคะ ก็คือเป็น Bialetti รุ่น Express นะคะ ขนาด 3 cup ค่ะ ให้ไป 2 หม้อแบบนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเตาไฟฟ้าค่ะ เตาไฟฟ้าตัวนี้นะคะทำความร้อนได้ถึง 5 ระดับเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่ามันไม่ได้ใช้ได้แค่ตัว moka pot อย่างเดียวนะคะ สามารถใช้คู่กับเวลาที่เราไปแคมปิ้งก็ได้นะคะ หรือว่าปิกนิกที่ไหนก็ได้ค่ะ ใช้กับกระทะนะคะก็ได้เนาะเป็นอลูมิเนียม หรือว่าจะเป็นเหล็ก หรือว่าจะเป็นแบบพวกสแตนเลสนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะอ่ะทีนี้ค่ะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นแก้วนะคะ แก้วขนาด 8 ออนซ์ค่ะ เอาไว้สำหรับชงนะคะ การใช้งานต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นแก้วที่ค่อนข้างหนามากๆเลยเนาะ ตัวนี้ก็ให้ไป 2 อันนะคะ แล้วก็ช้อนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นช้อนตวงพลาสติกค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเอาไว้ตวงนะคะ จะมีขนาดพอดีช้อนเนี่ยค่ะ 7 กรัมนะคะ พูนๆหน่อยก็ประมาณ 10 กรัมค่ะ เอาไว้ตักชาเขียวชาไทยโกโก้ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ เราให้ไปถึง 3 อันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นช้อนคนผสมนะคะ ช้อนคนผสมพวกนี้ค่ะ เขาสามารถที่จะใช้ชงผสมนะคะต่างๆค่ะ ชาเขียวชาไทยโกโก้กาแฟนะคะ ซึ่งด้ามของเขาค่ะจะมีลักษณะยาวนะคะ แล้วก็เป็นสแตนเลสด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นช้อนตักฟองนมนะคะ ช้อนตักฟองนมหรือว่าช้อนที่เราเอาไว้กั้นฟองนมอะค่ะ พวกนี้นะคะก็จะใช้ช้อนเล็กในการกั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฟองนมของเราเนี่ยค่ะ มันจะลงไปเยอะเกินไปนะคะ ซึ่งพวกนี้ค่ะ เวลาที่เราเอามาตักฟองนมนะคะ เขาจะตักได้เต็มช้อนเนาะ เราก็ให้ไป 2 ด้ามนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ แก้ว1ช็อตเราก็เอาไว้ตวงนมผสมนะคะ เราก็จะมีทั้ง1ช็อตแล้วก็2ช็อตให้นะคะ ตัว1ช็อตเราก็จะให้ไป2ใบค่ะ ตัว2ช็อตเราก็ให้ไป2ใบเช่นกันนะคะทีนี้ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นแก้วนะคะพลาสติกค่ะ 100 ml นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะสามารถที่จะตวงพวกที่มันเป็นแบบน้ำได้นะคะ ใช้ตัวนี้ตวงได้เลยค่ะ เขาก็จะมีขนาด 100 ml นะคะ หล่นได้ค่ะ จะไม่แตกไม่หักนะคะเนาะให้ไป2ใบนะคะ ตัวนี้นะคะถ้วยโดสค่ะ เป็นถ้วยที่รองผงกาแฟนะคะ หรือว่าเอาไว้ตวงไปชั่งนั่นเองค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ มาใส่ไว้บนตาชั่งแล้วก็แทไว้ค่ะ ตวงตัวนี้นะคะ มาใส่ตัวนี้ได้เลยเนาะตัวถัดไปค่ะก็จะเป็นตาชั่งนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าสุดนะคะ เราก็จะให้ตาชั่งแบบนี้ไว้ค่ะ สามารถที่จะชั่งปริมาณน้ำได้ค่ะ ชั่งปริมาณน้ำตาลได้นะคะ ชั่งปริมาณกาแฟได้ค่ะ เราก็จะนำไปใช้งานได้หลากหลายอีกเช่นกันนะคะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น pitcher ขนาด 1,000 ml ค่ะ pitcher ตัวนี้นะคะ เราก็ สามารถที่จะเอาไว้แบบใส่ชาได้ค่ะ เวลาที่เรามีน้ำชาร้อนๆนะคะ แล้วเราทำหลายๆสูตรเนาะหรือว่าเราจะใช้ทำโกโก้ก็ได้นะคะ เราสามารถใส่น้ำร้อนไปในนี้ได้เลย แล้วก็คนผสมได้เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็น pitcher นะคะ 350 ml ค่ะ pitcher ตัวนี้นะคะ เอาไว้แบบพวกตวงนมนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องเล็กๆค่ะ อยากจะใช้คู่กับเครื่องก็ได้นะคะ ก็จะมีให้ขนาด 350 ml แล้วก็ขนาด 600 ml ค่ะไปให้นะคะ เป็น pitcher ขนาด 2 ขนาดเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็น pitcher ปั๊มฟองนมนะคะ ไว้สำหรับทำคาปูชิโน่เย็นค่ะ หรือว่าเอาไว้ top หน้าเมนูต่างๆนะคะ เวลาที่เราอยากจะทำชาไทยค่ะ อยากมีฟองนม top หน้าไหมก็ใช้ได้เลยนะคะ ขนาด 800 ml ค่ะ 1 อันนะคะแล้วก็จะมีขวดพวกนี้นะคะให้ค่ะ ขวดขนาด 24 ออนซ์แล้วก็ขนาด 15 ออนซ์นะคะ ก็จะมีให้ทั้ง 2 ไซส์ค่ะ ให้เราไปแบ่งการใช้งานเอานะคะ จะใส่นมผสมก็ได้ค่ะ แล้วก็จะใส่พวกไซรัปก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อดีของขวดพวกนี้นะคะ หน่อยต้องบอกเลยว่ามีความเหนียวค่ะ แล้วก็ทนทานมากๆเลยนะ มีให้ไป 2 ไซส์นะคะ แล้วก็มีเมล็ดกาแฟค่ะของ Oriental Coffee นะคะ เราก็จะมีเมล็ดกาแฟค่ะให้เลือกนะคะ ทั้งหมด 4 แบบค่ะ เราอยากได้แบบไหนเราเลือกได้เลยนะคะ ให้ไป 1 กิโลค่ะ ก็คือ 2 ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหนังสือสูตรแบบนี้ไปให้เลยค่ะ ซึ่งหนังสือพวกนี้นะคะ เราจะไม่มีขายนะ แต่ว่าเป็นหนังสือสำหรับไว้เรียนนะคะ เกี่ยวกับความรู้ต่างๆค่ะ ของเมล็ดกาแฟนะคะ หรือว่าสายพันธุ์กาแฟนั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะนำไปปรับสูตรได้นะคะ หรือว่าไป ทำให้เข้ากับหน้าร้านเราก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งสูตรพวกนี้ค่ะ เราก็จะสอนให้หมดเลยค่ะ ทั้งเมนูร้อนเมนูเย็นค่ะ แล้วก็ มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือตัว knock block ค่ะ knock block ตัวนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเคาะกากกาแฟค่ะ ซึ่ง knock block นะคะ ไว้แยกสำหรับแบบกากพวกนี้ค่ะ ไปใช้งานอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นหลายๆคนค่ะ ชอบเอาไปใส่ต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ก็แยกไว้ได้เลยนะคะเนาะสำหรับเซต moka pot นี้นะคะ ที่หน่อยอธิบายมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ หน่อยต้องบอกเลยค่ะว่าเซตเนี้ยคุ้มมากๆนะคะ พร้อมอีกทั้งการเรียนการสอนด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะ ก็เข้ามาดูได้ที่ Oriental Coffee นะคะ หรือว่า inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีน้องแอดมินนะคะ แนะนำเซตให้นะคะ แล้วก็มีหน่อยกับพี่เล็กค่ะ ก็คอยอธิบายนะคะ ในเรื่องของต่างๆค่ะ อุปกรณ์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำคัญแค่ไหนเนาะหน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับเซ็ต moka pot ค่ะ สุดคุ้มแบบนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ